นายทองลุนศรีสุฤทธิ์นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาวนะครับได้หารือข้อราชการกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลโดยต่างเห็นพ้องความสัมพันธ์ระหว่างกันที่มีความใกล้ชิดสูงสุดตกลงที่จะหารือสายตรงระหว่างผู้นำเพื่อลดอุปสรรคระหว่างกันโดยเฉพาะเรื่องเขตแดนต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาพร้อมจะศึกษาการเปิดจุดผ่านแดนที่ทั้งสองฝ่ายมีศักยภาพร่วมกันเร่งจัดระเบียบแรงงานทั้งสองประเทศให้เป็นระบบตกลงส่งเสริมความร่วมมือด้านพลังงานและการบริหารจัดการน้ำโดยศึกษาแนวทางการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขงอย่างเป็นระบบร่วมกับประเทศที่เกี่ยวข้องต่อไป ด้านเศรษฐกิจนะครับจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่เป็นประโยชน์ร่วมกันเพื่อสร้างจุดเชื่อมโยงในภูมิภาคและให้ความสำคัญกับกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที กำหนดยุทธศาสตร์ร่วมกันเสริมสร้างความแข็งแกร่งในอนุภูมิภาคเน้นสร้างความเชื่อมโยงในการคมนาคมทุกด้านเชื่อมต่ออาเซียนและนอกภูมิภาคพร้อมจะเพิ่มความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวสนับสนุนการแลกเปลี่ยนการค้าการลงทุนระหว่างกันอย่างใกล้ชิด หลังการหารือทั้งสองฝ่ายได้ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานและเห็นพ้องให้เร่งเจรจาเพื่อจัดทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจ้างงานให้แล้วเสร็จภายในปีนี้โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเข้ารับมอบปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านการจัดการที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นพร้อมกล่าวปาฐกถาหัวข้อสปป.ลาวสู่อนาคตการพัฒนาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นปิดท้ายการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในบ้านเรากันบ้างนะคะ
ครับ
ความเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการปลดล็อกทางการเมืองในช่วงนี้ มีความเห็นจากประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะมองว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เพราะว่ากำลังจะมีการทำประชามติจำเป็นต้องให้บ้านเมืองนั้นเกิดความเรียบร้อย ในขณะที่กกตเองก็ยืนยันว่าเปิดให้ทุกฝ่ายได้แสดงความเห็น นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าการออกประกาศกกตเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความเห็นเป็นการออกตามพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยแล้วว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญซึ่งเปิดให้แสดงความคิดเห็นได้แต่ต้องไม่เป็นการปลุกระดมการที่กลุ่มองค์การอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอ ได้ไปยื่นต่อศาลปกครองขอให้ยกเลิกอีกนั้นอยากให้แสดงจุดยืนว่าพร้อมรับคำตัดสินของศาลหรือไม่ฟังเสียงกรรมการกกตค่ะ
ในฐานะกรรมการการเลือกตั้งผมพูดแทนกกตได้ครับว่า เราน้อมรับ คำวินิจฉัยของศาลปกครองทุกกรณี นะครับน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลปกครองทุกกรณี ถ้าบอกว่ากกตผิดเรายินดีเพิกถอนประกาศดังกล่าว นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถามกลับยังไปถามกลับไปยังไอลอครับว่า ถ้าศาลปกครอง มีคำวินิจฉัยเป็นไปในทางใดทางหนึ่งในสามทางนี้ ไอลอจะยอมรับคำวินิจฉัยของศาลปกครองหรือไม่ นะครับหรือว่าไอลอก็ยังจะตีรวนเหมือนกับ การที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญและเมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า มาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองนั้นไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญไอลอก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่เป็นธรรม
ทางด้านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชมีความเห็นทำนองเดียวกับนายกรัฐมนตรีและคสช.ที่ว่าขณะนี้พรรคการเมืองยังไม่ควรที่จะมีการเคลื่อนไหวเพื่อให้การทำประชามตินั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยฟังเสียงบางช่วงบางตอนของประธานสนชค่ะ
พรรคการเมืองก็ไม่ไม่ ไม่คงไม่ต้องทำกิจกรรมอะนะฮะ กิจกรรมเกี่ยวกับการทำประชามติเนี่ยมันจะได้ดำเนินไปด้วย ความคิดเห็นของประชาชน ที่ ล้วนๆพูดง่ายๆนะปราศจากการชักจูงใจของฝ่ายใด ถ้าสมมุติว่าใครไปทำอะไรเข้าก็จะมีข้อกล่าวหาว่าเอ๊ะทำไมพรรคนี้ทำอย่างนี้พรรคนั้นทำอย่างนี้ ตอนนี้ก็ไม่มีถ้าก็ไม่เป็นไร
ขณะที่ทางด้านพลเอกคณินทร์วงศาโรจน์รองประธานสภากรุงเทพมหานครนะคะรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญจากนายชาติชายณเชียงใหม่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรทและสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทเพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการลงประชามติแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องต่อประชาชนค่ะ
ส่วนการรณรงค์ให้ออกไป ออกเสียงประชามติในวันที่
ค่ะ
เจ็ด สิงหาคมนี้นะครับทางกกต.ประจำจังหวัดลำพูนก็มีการจัดอบรมโครงการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติให้กับเจ้าหน้าที่และนักศึกษาวิชาทหารในการสนับสนุนอำนวยการแก่ผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ สตรีอำเภอและนักศึกษาวิชาทหารในจังหวัดลำพูน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นายนะครับเข้าอบรมในโครงการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติโดยรดจิตอาสาซึ่งกกต.จังหวัดลำพูนและมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่นักศึกษาวิชาทหารหรือรดจิตอาสาที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนแก่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในพื้นที่จังหวัดลำพูนเพื่อให้การออกเสียงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุบลราชธานีก็ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองอุบลราชธานีจัดเวทีรับฟังทัศนะผู้แทนองค์กรปกครองท้องถิ่นการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นเวทีรับฟังทัศนะต่อการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและเพื่อให้เกิดเครือข่ายในการขยายแนวคิดและการสร้างความเข้าใจต่อพลเมืองโดยมีการถ่ายทอดสดเสียงการอภิปรายผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที จังหวัดอุบลราชธานี นายประยูร รัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพร้อมด้วยประชาชนก็ร่วมกันปั่นจักรยานออกกำลังกายในโครงการผู้ว่าชวนปั่น เชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญและพบปะประชาชนเพื่อรับทราบปัญหาซึ่งสัปดาห์หน้าจะไปที่อำเภอบางบาลและจะจัดกิจกรรมต่อเนื่องทุกสัปดาห์
เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะที่กกตค่ะเปิดให้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดสำหรับพี่น้องประชาชนที่ติดภารกิจในวันออกเสียงประชามตินะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในการออกเสียงประชามติครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ออกประกาศกำหนดวันออกเสียงประชามติเป็นวันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยเป็นการออกเสียงเพียงวันเดียวพร้อมกันทั่วประเทศไม่มีการออกเสียงประชามติล่วงหน้าหรือนอกราชอาณาจักรเหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปรวมถึงไม่สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์ข้ามเขตในจังหวัดเดียวกันได้ ซึ่งกกต.ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ติดภารกิจในวันออกเสียงประชามติไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้สามารถออกเสียงประชามติได้โดยเปิดให้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกเขตทางอินเทอร์เน็ตไม่ต้องเดินทางไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตอำเภอหรือท้องที่ ทั้งนี้การลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตได้ปิดลงทะเบียนไปแล้วแต่ยังสามารถลงทะเบียนได้อีกช่องทางคือยื่นขอต่อสำนักงานเขตหรือนายทะเบียนท้องที่ได้ด้วยตัวเองซึ่งจะปิดการลงทะเบียนในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้
การที่เราเปิดช่องทางในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้ลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยอันนี้คนมาใช้ ใช้ สิทธิ์ใช้โอกาสตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเท่ากับว่าเป็นการอำนวยความสะดวกมากขึ้นจากการที่เรา ได้ดำเนินการเมื่อปี ห้าสิบ นะฮะแต่ตัวเลขของการลงทะเบียนนอกเขตเนี่ยใกล้เคียงกันละใกล้เคียงกันแล้วก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นที่น่าพอใจละนะครับ
กกต.เน้นย้ำว่าการลงทะเบียนในครั้งนี้เป็นการลงทะเบียนครั้งใหม่ไม่ได้นำรายชื่อผู้ลงทะเบียนในการเลือกตั้งที่ผ่านมาใช้และจะไม่ขยายระยะเวลาการขอลงทะเบียนขอใช้สิทธิประชามตินอกเขตจังหวัดเพราะต้องนำรายชื่อไปจัดทำรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
กระบวนการเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย เราจะต้องเอารายชื่อทั้งหมดเนี่ยไปพิมพ์เพื่อทำเป็นบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ แล้วก็แจ้งไปยังหน่วยออกเสียงประชามติต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระบวนการที่เหลือเนี่ยเวลาไม่พอละ นะครับ แล้วก็อย่างยิ่งเนี่ยที่สำคัญก็คือว่าเราจะมีหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะครับเป็นจดหมายที่จะส่งไปถึงเจ้าบ้าน จดหมายดังกล่าวเนี่ยจะส่งในช่วง ยี่สิบ วันก่อนวันออกเสียงประชามติ ดังนั้น การปิดการรับชื่อในการที่ลงทะเบียนนอกเขตจังหวัดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้มีการปรับปรุงข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ในแต่ละบ้านให้เป็นปัจจุบันนะครับ
สำหรับยอดผู้ประสงค์ลงทะเบียนนอกเขตจังหวัดขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนกว่า สองแสนสามหมื่น คน มาจากการลงทะเบียนผ่านสำนักงานท้องที่ อำเภอ เขต และการลงทะเบียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้การลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์จะเป็นการลงทะเบียนใช้สิทธิ์เพียงครั้งเดียว ส่วนในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น จะต้องแจ้งลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ใหม่ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าต้องกลับไปใช้สิทธิ์ในพื้นที่เดิมที่มีชื่ออยู่
ช่วงนี้ติดตามข้อสงสัยเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญในลุงมีหลานชัยไขรัฐธรรมนูญครับ
ลุงมีหลานชัย ไขรัฐธรรมนูญ
ลุงครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติการปฏิรูปประเทศไว้ด้วยหรือเปล่าครับ
ร่างรัฐธรรมนูญก็กำหนดเป้าหมายการปฏิรูปประเทศไว้ให้ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยสามัคคีปรองดองสังคมสงบสุขมีความเท่าเทียมและก็ยังกำหนดการปฏิรูปไว้ทุกด้านทั้งด้านการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินด้านกฎหมายด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจและด้านอื่นๆพร้อมทั้งกำหนดให้ต้องจัดทำแผนวิธีการปฏิรูปภายในหนึ่งปีหลังประกาศใช้รัฐธรรมนูญและจะต้องทำให้เสร็จภายในห้าปีด้วยนะหลาน
แบบนี้เท่ากับว่าการปฏิรูปถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกภาคส่วนเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วร่างรัฐธรรมนูญยังบัญญัติรายละเอียดหลักของการปฏิรูปแต่ละด้านไว้ด้วยนะ แต่การปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของคนไทยทุกคนนะหลานชาย